ครับต้อนรับเข้าสู่ Suthichai live อีกช่วงหนึ่งครับ เช้าวันนี้วันจันทร์ที่ หก มกราคม อีกสองสัปดาห์ครับโดนัลด์ทรัมป์จะย้ายเข้าทำเนียบขาวรอบที่สอง หนึ่งในข้อสัญญาคำมั่นสัญญาการหาเสียงของทรัมป์คือจะยุติสงครามยูเครนภายใน ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ตอนหาเสียงนั้นไม่ได้บอกว่า ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนับจากเมื่อไหร่ หรือถ้าเป็นภาษาไทยคำถามวันนี้คือกี่โมง แต่ว่าถ้าหากบอกว่า ยี่สิบสี่ ชั่วโมงคือวันที่ชนะเลือกตั้งนี่ก็ผ่านมานานพอสมควรแล้ว ถ้าบอก ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนับแต่วันที่เขาย้ายเข้าทำเนียบขาวคือ ยี่สิบ มกรานี้ก็ต้องคอยลุ้นกันต่อไป คนที่ลุ้นมากที่สุดนั่นน่าจะเป็นสองคน ชื่อปูตินอยู่มอสโกคนหนึ่ง ชื่อเซเลนสกี้อยู่ที่กรุงเคียฟเมืองหลวงของยูเครนอีกคนหนึ่ง ทั้งสองคนนี้ลุ้นเลยครับว่าจะมีการต่อรองระหว่างทรัมป์กับตัวเองมากน้อยแค่ไหน พูดง่ายๆคือจะต้องถามครับว่าตกลงทรัมป์จะกดดันใครมากกว่ากัน กดดันปูตินให้ยอมถอยให้กับทรัมป์หมายความว่าย้ายขนทหารกลับออกไป หรือว่ากดดันให้เซเลนสกี้ยอมยกธงขาว ตรงนี้แหละที่น่าสนใจว่าจะเกิดอะไรขึ้นจากนี้ไป และนี่คือหัวข้อสำคัญที่เรากำลังรออยู่ เพราะว่าทรัมป์เองมีที่ปรึกษาที่แบ่งออกเป็นสองสามกลุ่ม กลุ่มหนึ่งเชียร์ให้ทรัมป์กดดันเซเลนสกี้เลย บอกเฮ้ย I ไม่ส่งเงินไม่ส่งอาวุธให้แล้วนะ you ต้องยอมแล้วนะ และถ้ารัสเซียเขาบอกเขายึดพื้นที่ดินแดนทั้งหมด ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของยูเครน you ต้องยอมเขานะ แล้วถ้า you ยอมเขาเดี๋ยวมาตกลงกันว่าจะรับรองไม่ให้รัสเซียรุกคืบเพิ่มอีก แล้วจะคุยกับนาโต้ว่าจะดูแลอยู่อย่างไร แต่อีกกลุ่มหนึ่งที่ปรึกษาของทรัมป์อีกด้านหนึ่ง บอกไม่ได้ you ต้องไปกดดันปูติน เพราะปูตินเป็นคนรุกราน ถ้า you ให้เอาใจปูตินนะ ให้ท้ายปูติน เดี๋ยวปูตินก็จะยึดประเทศอื่นๆต่อ ในยุโรปแล้วไอ้ Make America Great Again ของทรัมป์นี่ก็จะกลายเป็นไร้น้ำยาเลยนะ เพราะปูตินจะยิ่งใหญ่ และปูตินจะไม่แคร์ทรัมป์ ทรัมป์ก็กำลังลังเลลังเล ได้พูดคุยกับเซเลนสกี้หลายรอบ แต่ว่าได้ต่อสายไปถึงปูตินส่วนตัวหรือเปล่าไม่เป็นข่าว เพียงแต่มีข่าวว่ามีการนัดหมายระหว่างทรัมป์กับปูตินจะเจอกันอย่างเป็นทางการ หลังที่เข้าไปในทำเนียบขาวสัก สองสาม สัปดาห์จะเจอกัน แต่ว่าเซเลนสกี้ลุยไปแล้วครับ ไปพบกับทรัมป์สองสามรอบ ทั้งต่อสายคุยกันทางโทรศัพท์ ทั้งเจอตัวเป็นๆที่ปารีส ปารีสนี่เมื่อสองสามสัปดาห์ก่อนครับ ประธานาธิบดีมาครองทำตัวเป็นกาวใจ เพราะว่ามีงานเปิดวิหารนอตเทอร์แดมเป็นทางการหลังจากที่ซ่อมอยู่หลายปีไฟไหม้ถ้าจำได้ไฟไหม้หมดเลยครับ โบสถ์อันสวยงามที่สุดเป็นแลนด์มาร์คของปารีสไฟไหม้หมดซ่อมสร้างใหม่หมดก็เลยจัดงานเปิดใหญ่ เชิญทรัมป์ทรัมป์ไป มาครองก็เลยบอกว่าเฮ้ยเซเลนสกี้อยู่มาดิทรัมป์มาแล้ว I บอกเขาละว่า you จะเจอเขาอย่างไม่เป็นทางการก็มาแล้วก็ถ่ายรูปมีการจูงมือกันคุยสองต่อสอง นี่คือการเคลื่อนไหว ซึ่งเซเลนสกี้ก็ปรับท่าทีได้เก่งนะครับ หลังจากที่สามารถชวนให้ประธานาธิบดีโจไบเดนสนับสนุนตนเองอย่างเต็มที่ และเมื่อวานซืนเนี่ยแอนโทนีบลิงเคนรัฐมนตรีต่างประเทศสหรัฐให้สัมภาษณ์นิวยอร์กไทมส์และดูเหมือนบลิงเคนจะให้สัมภาษณ์ทั้งนิวยอร์กไทมส์อเมริกากับ Financial Times อังกฤษก่อนที่จะลงจากตำแหน่ง บอกว่าเป็นครั้งแรกที่เปิดเผย บอกว่าก่อนที่รัสเซียจะบุกยูเครนเมื่อสองปีเศษๆเนี่ยอเมริกาแอบส่งอาวุธให้กับยูเครนแล้วนะ เพราะว่าได้ข่าวกรองมาแล้ว มีร่องรอยมีเบาะแสแล้วว่ารัสเซียจะบุกยูเครนดังนั้นบลิงเคนแฉเป็นครั้งแรก ว่าอเมริกาแอบส่งอาวุธให้แล้วเพื่อที่จะให้ยูเครนป้องกันตัวเองได้ คนที่ก็ติดตามข่าวก็ก็คือฮานะบอกอ้าวเฮ้ยเหรอเอางี้เลยเหรอเคยส่งไปแล้วเหรอทำไมไม่เคยเป็นข่าว เพราะว่าแอนโทนีบลิงเคนก็พยายามที่จะกดดันให้ทรัมป์ซึ่งเข้ามารับตำแหน่งต่อเนี่ยได้รู้ว่าการรักษาปกป้องยูเครนจากการยึดครองของรัสเซียนั้นเป็นประโยชน์ของอเมริกาเอง ทรัมป์ไม่ควรจะยอมปูติน นั่นเป็นการส่งไม้ต่อวิธีหนึ่ง แต่ขณะเดียวกันข่าวเมื่อวานนี้รัสเซียก็บอกว่าเฮ้ยยูเครนบุกรุกแล้วเว้ย บุกรอบใหม่ที่เคิร์สก์เคิร์สนี่คือต้องเรียกว่าเป็นสมรภูมิยูเครนกับรัสเซียในบ้านของรัสเซียนะครับ ถ้าดูแผนที่เราคุยกันถึงเคิร์สบ่อยๆ มันอยู่ตรงข้ามกับภูมิภาคคาคิฟทางตะวันออกเฉียงเหนือของยูเครน ข้ามไปนิดเดียวเคิร์สก์ตรงนั้นเนี่ยกลายเป็นว่าทหารยูเครนแทรกตัวเข้าไป ข้ามพรมแดนเข้าไปรัสเซียแล้วก็ยึดบางหมู่บ้าน จนกระทั่งกลายเป็นจุดที่รัสเซียยอมรับเลยว่ายูเครนเข้ามายึดได้ ฉะนั้นสงครามยูเครนมันไม่ใช่เพียงแค่รัสเซียบุกซึ่งเป็นส่วนใหญ่ของสงคราม แต่ยูเครนช่วงหลังโดยอาศัยอาวุธจากอเมริกา จากตะวันตกนี่แหละที่สามารถลุยเข้าไปยึดดินแดนและแม้ทหารรัสเซียจะพยายามตีโต้ ตีให้กลับมาแต่ทหารยูเครนพิสูจน์ว่าเออยังสามารถยึดตรงนั้นได้และตรงเคิร์สนี่แหละสมรภูมิเคิร์สนี่แหละครับ ที่มันคือที่ที่ทหารเกาหลีเหนือเนี่ยไปปักหลักอยู่ที่นั่นด้วย เออเห็นไหมครับว่ามันเป็นสมรภูมิที่ค่อนข้างซับซ้อน แต่ว่าล่าสุดรัสเซียเมื่อวานนี้ ขณะที่รอว่าทรัมป์เข้าทำเนียบขาวแล้วทรัมป์จะทำยังไงกับสงครามยูเครน ปรากฏว่ายูเครนไม่หยุดเฉยๆและยิ่งล่าสุด ไบเดนเร่งส่งความช่วยเหลือ ก้อนล่าสุดให้กับ ยูเครน ก่อนที่ตัวเองจะลงจากตำแหน่งเนี่ยก็ยิ่งไปเติมท่อน้ำเลี้ยงให้กับยูเครน รัสเซียบอกว่ายูเครนนั้นได้รุกอัดการโจมตีรอบใหม่ที่บริเวณเคิร์สก ถ้าเปิดแผนที่ดูตรงชายแดนจะเห็นเลยครับ นี่ครับเคิร์สกอยู่ตรงข้ามฝั่งตะวันออกเฉียงเหนือของยูเครน มันมีสองจุดครับที่ เป็นเป้าหลักของฝ่ายยูเครนโจมตีรัสเซียคือเคิร์สก เห็นไหมครับอยู่ตรงข้ามกับ ฝั่งตะวันออกเฉียงเหนือของ ยูเครนและมาทางตะวันออกอีกจุดหนึ่งคือเบลโกรด เบลโกรดนั่นก็เป็นเป้าเบลโกรดนั้นอยู่ตรงข้ามคาคิฟชัดๆเลยครับอย่างที่เห็นอยู่ในแผนที่นี้ แต่ตรงนั้นแหละ เราเห็นทหารเกาหลีเหนือบุกเข้าไปตรงนั้น ดังนั้น รัสเซียก็บอกเฮ้ย ยูเครนนี่ไม่ได้อยู่เฉยๆยูเครนยังไม่ยอมหยุด ยูเครนใช้จังหวะนี้รุกหนักเข้ามาด้วยอ่าตรงนี้แหละที่ทำให้เขาต้องติดตามศึกษาอย่างใกล้ชิดต่อไป แต่ว่าเซเลนสกี้ให้สัมภาษณ์ ภาษาอังกฤษด้วยนะเมื่อวาน พูดถึงทรัมป์พูดถึงปูติน แล้วที่น่าสนใจคือ เซเลนสกี้ก็ใช้กลยุทธ์แบบเดียวกับปูตินต่อทรัมป์กลยุทธ์ที่ได้ผลที่สุด เวลาจังหวะนี้ที่จะทำให้ทรัมป์สบายใจดีใจเห็นใจเป็นพวกเดียวกันคืออวย ต้องอวยทรัมป์เป็นคนเก่งเป็นคนดีเป็นคนสุดยอดเป็นคนที่มีไหวพริบ มีความเป็นอัจฉริยะ และเมื่อวานนี้ในการให้สัมภาษณ์ของเซเลนสกี้กับสื่อตะวันตกบอกว่า เขาเชื่อว่าทรัมป์จะยุติสงครามนี้ได้ แต่ขณะเดียวกันเซเลนสกี้ก็ซัด ปูตินอย่างตรงไปตรงมาเหมือนกัน แสดงว่าถ้าสองเสือนี่นั่งเจรจา มีทรัมป์เป็นคนกลางแล้วก็ทรัมป์ก็ปวดหัวได้เหมือนกันนะครับ ต่างคนต่างมีเงื่อนไขที่ทรัมป์ไม่รู้จะเข้าข้างใครดี เพราะทั้งสองฝ่ายเขามีเหตุเขามีผลของเขานี่ นี่คืออีกหนึ่งเรื่องที่ต้องดูว่าเกิดอะไรขึ้น แต่ไปฟังดูเซเลนสกี้เขาพูดจาเกี่ยวกับทรัมป์และเกี่ยวกับปูตินอย่างไรบ้างครับ
It won't be long because Europe will be looking at us and will be looking at Trump.
ผม
And by the way, I now see that when I talk about something with Donald Trump, whether we meet in person or we just have a call, all the European leaders always ask, how was it? This shows the influence of Donald Trump. And this has never happened before with an American president.
อ่า
I tell you from my experience, this also gives you confidence, you know, that he can stop this war. It won't be long because Europe will be looking at us and will be looking at Trump. And by the way, I now see that when I talk about something with Donald Trump, whether we meet in person or we just have a call, all the European leaders always ask, how was it? This shows the influence of Donald Trump. And this has never happened before with an American president. I tell you from my experience, this
อ่า ฮะ อ่า
also gives you confidence, you know, that he can stop this war. It won't be
นี่ครับเซเลนสกี้บอกไม่ไม่นานหรอกสงครามนี้ เพราะว่าเขาเชื่อทรัมป์สามารถยุติสงครามนี้ได้ โดยที่เซเลนสกี้บอกมีข้อสังเกต ว่าทุกครั้งที่ผมคุยกับทรัมป์ไม่ว่าตัวเป็นๆหรือโทรศัพท์ คุยกัน คุยเสร็จปั๊บเนี่ยจะมีผู้นำยุโรปถามผมมาเลย เป็นไง เป็นไงคุยกับทรัมป์เป็นยังไงเซเลนสกี้บอกไอ้เรื่องอย่างนี้ไม่เคยเกิดมาก่อนเลยนะ ไม่เคยเกิดมาก่อนแปลว่า ผู้นำยุโรปไม่เคยสนใจความสำคัญการพูดจาของประธานาธิบดีอเมริกันกับผู้นำยูเครนมาก่อนขนาดนี้ วางหูปั๊บนี่สายยุโรปมาเลย เป็นไงทำว่ายังไงเซเลนสกี้บอกมันสะท้อนสะท้อนว่าทรัมป์นี่มีอิทธิพลเหนือการเมืองโลกจริงๆ เพราะว่าที่ผ่านมาไม่เคยเกิดขึ้นบอกในประสบการณ์ของเขานะเซเลนสกี้ไม่เคยเกิดขึ้นแบบนี้ว่าประธานาธิบดีอเมริกันคนไหนเนี่ยคุยกับใครแล้วทางยุโรปสนใจติดตามทุกฝีก้าวอย่างนี้ ซึ่งเซเลนสกี้บอกอันนี้ไงทำให้ผมมีความมั่นใจว่าทรัมป์ทำได้ ทรัมป์จะยุติสงครามได้ นี่คือแน่นอนเซเลนสกี้ต้องการให้ทรัมป์ได้ยินประโยคนี้ที่เขาให้สัมภาษณ์กับสื่อตะวันตกเมื่อวานจึงตั้งใจพูดเป็นภาษาอังกฤษ ภาษาอังกฤษของเซเลนสกี้ตั้งแต่เกิดสงครามมาดีวันดีคืนเพราะอะไร เพราะว่าให้สัมภาษณ์สื่อตะวันตกมากบ่อยครั้ง เป็นวิธีการสื่อสารของเซเลนสกี้อย่างหนึ่งนะในการที่จะขายแนวคิดของตัวเอง เรียกว่าสร้างอำนาจต่อรองของตัวเองด้วยการให้สัมภาษณ์สื่อตะวันตกมากและบ่อย และทำให้เซเลนสกี้รู้เลยว่ามันมีผล พอสื่อตะวันตกไปออกปั๊บผู้นำยุโรปผู้นำอเมริกาอ่าน และโดยที่เขาไม่ต้องพูดอะไรมาก ก็เท่ากับส่งสัญญาณไปให้ทางตะวันตกได้แล้ว นี่คือส่วนที่อวยทรัมป์ส่วนที่สร้างความสบายใจให้กับทรัมป์ซึ่งเป็นการทำให้ทรัมป์เนี่ยมองเซเลนสกี้ทางบวก เรื่องนี้จิตวิทยาสูงมาก เพราะว่าทรัมป์มีจุดอ่อนหรือจิตหรือว่าจุดแข็งก็แล้วแต่ ว่าใครที่ชม ใครที่ซื่อสัตย์ต่อตัวเอง loyal loyalty สำคัญกว่า competence ในความหมายของทรัมป์คือเลือกครม.เลือกคนใกล้ชิดเรื่องใครเป็นทูต ผมเห็นตอนนี้ทรัมป์ตั้งทูตอเมริกันประจำประเทศต่างๆเยอะมากเลยครับ ผมยังรออยู่เนี่ยว่าในเอเชียในอาเซียนเนี่ยทรัมป์จะเปลี่ยนทูตอเมริกันหรือเปล่า มีความเป็นไปได้สูงนะครับว่าทรัมป์จะตั้งทูตคนใหม่ในเอเชียอาเซียนนะแต่ตอนนี้เน้นไปทางยุโรปก่อน ในไทยเราสมัยทรัมป์เป็นประธานาธิบดีครั้งแรกก็เปลี่ยน เอานักธุรกิจในฮ่องกงเป็นอเมริกันเนี่ยมาเป็นทูตอเมริกันประจำประเทศไทย บุคลิกเหมือนกับทรัมป์เลยครับ พอนั่งลงคุยปั๊บนี่ซัดจีนก่อนเลย แล้วก็อเมริกา great อย่างนั้นถ้าใครเป็นทูตอเมริกันประจำประเทศไทยคนใหม่ที่ตั้งโดยทรัมป์เนี่ยเชื่อได้เลยว่าจะมาแนวนี้จะมาแนวแรงขวาต่อต้านจีน ความยิ่งใหญ่อเมริกัน ค้าขายขายของ และไม่เกรงใจ เดินไปหานายกเดินไปหารัฐมนตรีทั้งหลายแหล่แล้วก็จะบอกเลยว่า ท่านประธานาธิบดีทรัมป์ต้องการหนึ่งสองสามต้องตั้งรับให้ดีนะครับ ไม่ใช่แค่กระทรวงต่างประเทศไทยเท่านั้น กระทรวงต่างประเทศไทยเดียวกับพม่าเรื่องประมงชาวประมงไทยสี่คนนี่เรายังดูงงลังลังเลเลอยู่ ใช้คำว่าอ่อนละเอียดอ่อน เรื่องนี้ละเอียดอ่อน ใช้คำว่าการทูตต้องแนบเนียน เขารู้กันตั้งนานแล้วครับว่าการทูตมันต้องแนบเนียนมันต้อง นิ่มนวลแต่มันต้องมีพลัง มันต้องมี อำนาจต่อรองแฝงไว้ เราเนี่ยเขารู้อ่านทะลุว่าข้างในก็ไม่มีอะไร ข้างนอกก็ไม่มีอะไรอย่างนี้แย่ แต่ว่าสไตล์ของทรัมป์นี่ยิ่งแรงกว่าพม่าเยอะนะเพราะเขาเนี่ยมีอำนาจต่อรองสูง ระวังเตรียมตัวให้ดีครับว่าจะมีทูตอเมริกัน <coughs> คนใหม่ประจำประเทศไทยที่สไตล์จะไม่เหมือนทูตปัจจุบัน ทูตปัจจุบันเป็นนักการทูตอาชีพ ก็จะมีสไตล์แบบนิ่มนวล แบบเป็นนักการทูตแบบที่เข้ากับวัฒนธรรมไทย ค่อนข้างจะเป็นกันเองเอาไปวิ่ง จ็อกกิ้งกับผู้ว่า ชัชชาติบ้างไปเที่ยววัดบ้างไปต่างจังหวัดถ่ายรูปมาให้เห็นบ้าง แต่ว่าเราไม่รู้ว่าคนที่ทรัมป์จะส่งมานั้นจะมีลีลา ที่ธุรกิจ transactional ธุรกรรม ฉันจะได้อะไร คุณจะให้อะไรฉัน คุณจะทำอะไรให้อเมริกายิ่งใหญ่ คุณคบกับจีนมากไปหรือเปล่าคุณไปอยู่ที่บริกส์เนี่ยคุณได้อะไรหรือ คำถามเหล่านี้จะหลั่งไหลกันออกมาเท ไหลเทออกมาเราเตรียมตั้งรับให้ดีและอย่าตั้งรับอย่างเดียวนะครับต้องเชิงรุกด้วย ก็ดูเซเลนสกี้ดิตัวเองอำนาจต่อรองเนี่ยเกือบจะหมดแล้วเมื่อไบเดนลง และทรัมป์ขึ้นแต่เขามุดมุดไปเจอกับทรัมป์ ประธานาธิบดีอินโดนีเซียท่านโปรโบโวซูเบียนโตพยายาม เมื่อ เมื่อเดือนที่แล้วแกก็บินไปอเมริกาเลยนะ ข่าวบอกว่าแกขอนัดกับทรัมป์ แกไปเจอสีจิ้นผิงแล้วด้วย แต่แกต้องการปรากฏตัวให้เห็น ว่าผู้นำอินโดนีเซียไปจับมือกับทรัมป์ทรัมป์ไม่รับนัด ซูเบียนโตก็เลยต้องไปวอชิงตันเหมือนกันเนี่ยไปที่ทำเนียบขาวไปเจอไบเดน จะแวะไปฟลอริดามาลากากาโกที่เป็นรีสอร์ทของทรัมป์นี่เขายังไม่เปิดประตูรับ แต่อินโดนีเซีย ประชากร สองร้อยเจ็ดสิบห้า ล้านคน เป็น middle power ที่แท้จริง ก็ต้องการบทนี้ บทที่จะแสดงให้ทรัมป์เห็นว่า เราพร้อมที่จะ ร่วมมือกันนะในเอเชีย ตรงนี้แหละที่ต้องดู ว่าเพื่อนเราในอาเซียนกำลังขยับยังไงดู สิงคโปร์ให้ดีมาเลเซียให้ดี มาเลเซียนี่นายกอันวาอิบราฮิมนี่ชัดเจนว่า มองไปข้างจีนโปรจีนมากในคำให้สัมภาษณ์ในที่สาธารณะแต่ขณะเดียวกันอันวา ในความเป็นมือเก่าทางด้านการทูตก็ต้องแสดงให้อเมริกาเห็นเหมือนกันโดยเฉพาะทรัมป์ว่า มาเลเซียเป็นมิตรกับคุณและบทบาทมาเลเซียในเอเชีย จะเป็นประโยชน์ต่อคุณ เราต่างหากล่ะที่ไม่รู้จะทำอย่างไร แล้วถ้าหากคุณทักษิณในฐานะพ่อนายกจะแสดงบทบาทขอไปพบทรัมป์ก็ระวังให้ดีนะครับว่าเขาจะถามว่ามาในฐานะอะไร เขารู้เขารู้แต่เขาจะถาม เขาถามตอบให้ดีกันแล้วกัน เพราะว่ามันไม่สนุกถ้าเราพลาดไปและกลายเป็นที่หัวเราะเยาะของสังคมโลกเนี่ยมันจะประหลาดมากว่า Prime Minister Thailand เป็นลูกสาวของคนชื่อทักษิณคุณทักษิณกำลังบริหารประเทศอยู่ แล้วก็ไม่รู้ว่าจะทำยังไงกับตัวเองกับประเทศไทย ฉะนั้นไทยก็เลยกลายเป็นเขาเรียก laughing stock ซึ่งทรัมป์ชอบใช้คำนี้ laughing stock คือตัวตลก อย่าให้ไทยเป็น laughing stock เป็นตัวตลกในเวทีระหว่างประเทศ เพราะมันจะทำให้คะแนนเราเรตติ้งเราเกียรติภูมิของเรานี่หดหายลงไปเพราะไอ้การเมืองไทยมันเป็นอย่างนี้เหรอวะก็จะถามอย่างนี้จริงๆนะการเมืองไทยมันเป็นอย่างนี้เหรอวะเฮ้ยคนอย่างทักษิณต้องเป็นนายกสิสมมติก็มองแล้วทำไมการเมืองไทยไม่ยอมให้ทักษิณเป็นนายกอ่าเขาก็จะทำการบ้านอ๋อมันมีคดีเรื่องนั้นเรื่องนี้เลยเหรอจริงเหรออ้าวเหรออ๋อโอเคเข้าใจละมันจะมาในรูปนี้แต่เซเลนสกี้พออวยทรัมป์เสร็จต้องด่าปูตินอ่ะลองไปฟังดูครับ
I understand, but unfortunately, the reality is that a compromise is needed in order to reach an agreement.
So, in your understanding, the fact that he is no in jail after all the murders, he is not in jail assuming all the murders, and no one in the world is able to put him in his place, send him to prison. Do you think this is a small compromise?
This is not a small compromise, and to forgive him will not be a small compromise.
To forgive, no one will forgive. This is absolutely impossible to forgive him. We cannot get into the head and soul of a person who lost their family. Nobody never will accept this. Absolutely impossible. I don't know. Do you have children?
No, not yet, but I would like to.
Okay. Yes. God bless. And this is the most important thing in life. And they simply took away the most precious thing from you, will you ask? Who ruined your life before going to rip their head off? I'm just curious. They took your child away. Are you going to ask who did this? And they will answer that that dude did this. You will say, oh, well, then there are no questions. No, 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 you will go fucking hell and bite their head off. And it will be fair.
นี่ครับ
I understand, but
เซเลนสกี้นี่ดุเลยนะครับเพราะว่าคนถามถามว่าเฮ้ยถ้าจะมีสันติภาพสงครามยุติมันต้องมี compromise มันต้องมีการประนีประนอมไงอยู่ก็ต้องยอมปูตินบ้างเซเลนสกี้โต้กลับทันทีนะ ไม่มีใครให้อภัยปูตินหรอก เขาฆ่าคน เขาพรากคนจากครอบครัว เขาสังหารคน ไม่มีใครยอมให้อภัยหรอก คุณรู้ไหมว่าชีวิตของคนถูกทำลายเพราะสงครามที่ปูตินเปิดเกมมาเนี่ยมันร้ายแรงขนาดไหน คุณคุณมีลูกไหมนี่เขาถามผู้ให้สัมภาษณ์บอกไม่มี ฉะนั้นคุณต้องเข้าใจนะ ว่าคนที่มีลูกแล้วเจอกับสถานการณ์ในสงครามที่เกิดอย่างนี้เนี่ย มันไม่มีทางที่ให้อภัยได้เลย ไม่มีทางเขาเน้นอย่างนี้เลย no way แล้วก็ยังเรียกว่าพูดแบบภาษาชาวบ้านมีคำสบงสบถขึ้นมาเลยนะบอกไม่มีทางเลยเว้ยอะไรทำนองนั้นนี่คือหลายสิ่งหลายอย่าง ที่เราเห็น อารมณ์ของเซเลนสกี้ที่ต้องยอมทรัมป์แต่ยังยืนหยัดต่อ ปูติน อาจจะเป็นเพราะว่าเซเลนสกี้รู้จักปูติน ดีเกินกว่าที่ จะยอม สยบ หมายความว่าเช่นบอกว่าเฮ้ยยอมเขาเถอะ เหมือนกับที่เราคนไทยกำลังถูก บอกว่ายอมเขาเถอะยอมรับความจริงเถอะเขาเป็นใหญ่อะเหมือนกันไหมเหมือนกันนะ ผมคิดว่ามันเหมือนกันตรงนี้ว่ามันถึงจุดหนึ่งที่ ทำให้เห็นว่า ความไม่ปกติกลายเป็นความปกติชินชา ต่อความย่ำแย่ นี่คืออารมณ์ของเซเลนสกี้ซึ่งน่าสนใจ และถ้าหากคลิปนี้เนี่ยไปปรากฏ อยู่กับทรัมป์ได้ดู ผู้นำ ยุโรปได้ดู คนรอบข้างทรัมป์ได้ดูเขาต้องเข้าใจเออเว้ย เรื่องนี้มันไม่ง่ายแต่ถ้าเซเลนสกี้อ่อน ยอม สมมติให้สัมภาษณ์ตรงนี้ ยอมอ่อนเนี่ยโอ้ ทางทรัมป์คนของทรัมป์บอกอ้าวเซเลนสกี้ยอมแล้วนี่ ก็จะทำให้เปิดทางให้ ปูตินได้ชัยชนะตรงนี้แหละที่คนกลัวกัน ดังนั้น เรื่องนี้เป็นเรื่องใหญ่ในแง่ของท่าทีการแสดงออกณจุดนี้ ไปฟังดูอีกคลิปหนึ่งครับ
Who are you?
Destructive military actions.
Who are you talking about now? Who loves his country?
Putin. Do you think he doesn't love his country?
<laughs> No. What is his country? He happened to consider Ukraine his country. What is his country? Explain it. Tomorrow he will say that it's America. No pity for the Chechens? Do they look like Russians? Do they speak Russian? Of, of course. Of course they learn in schools like anywhere there's been Russification. Who are the Chechens? A different people.
Another faith, other people, another language, a million. Eliminated. And eliminated how? How did he kill them? With love? I know, fuck. By hugging. In Ukrainian, as we as we say, strangling by hugging. I love you so, so much. I love you so much that I want to kill you. That's his love. And that's not love. You're mistaken. He does not love his people. He loves his inner circle. It's only a small part of the people. He doesn't love them.
นี่ครับ นี่พิธีกรก็ถามว่าคุณไม่คิดเลยว่าปูตินเขาก็รักประเทศเขานะ
Why? I'll explain.
เขารักประชาชนเขานะเซเลนสกี้โต้กลับทันทีเอ้ย อย่างนี้ไม่ใช่รัก เขาก็บอกยูเครนเป็นประเทศเขาด้วยนะ ปูตินบอกว่ายูเครนก็เป็นประเทศเขาด้วยนะ คุณคิดว่าเขารักปูตินเอ่อยูเครนเหรออีกหน่อยเขาบอกเขารักอเมริกา เชชเนียเขาเชเชนเนี่ยเขาบอกเขาก็รักเชเชน ชาวเชเชนไม่มีอะไรเหมือนรัสเซียเลย โอเคเขาอาจจะเรียนภาษารัสเซียในโรงเรียนแต่เขาไม่มีอะไรที่มันเป็นความเป็นรัสเซียแต่เขาเขาจะไปยึดเชเชชเนีย บอกว่าเซเลนสกี้บอกกับผู้สัมภาษณ์บอกคุณรู้ไหม ว่ามันมีภาษาในยูเครนมีภาษาหนึ่งบอกว่า เขารักคุณขนาดรักคุณมากขนาดอยากฆ่าคุณเลย เนี่ยเขาบอกว่าปูตินเป็นอย่างนี้นี่เซเลนสกี้พูด ปูตินเป็นอย่างนี้แหมกอดคุณฮักคุณ แต่จะเอามีดแทงคุณจนตาย นี่คือปูตินเซเลนสกี้ต้องเรียกว่าให้อภัยกันไม่ได้จริง ๆ เลยสำหรับเซเลนสกี้กับปูติน แล้วเวลาปูตินพูดถึงเซเลนสกี้ก็จะมาแรงเหมือนอย่างนี้ ไอ้หมอนี่ฮิตเลอร์ ไอ้หมอนี่เป็นฆาตกร ไอ้หมอนี่เป็นลิ่วล้อของตะวันตกนี่มันจะมาเป็นตัวตลกนะก็เราจะเห็นแล้วความดุเดือดรุนแรงในความสัมพันธ์ทั้งสองคนนี้เป็นเรื่องใหญ่ เป็นเรื่องที่จะเป็นอุปสรรคอย่างใหญ่หลวงในการที่จะสงบศึกสงครามยูเครนได้อย่างจริงจัง ยังไม่เห็นนะครับณนาทีนี้ว่าทรัมป์จะมีความสามารถในการเกลี้ยกล่อมทั้งสองฝ่ายอย่างไร จึงจะทำให้เกิด สิ่งที่เรียกว่าสันติภาพที่ถาวรยั่งยืนและเป็นธรรมกับทุกๆฝ่าย ดังนั้น สงครามยูเครนในสองอาทิตย์ข้างหน้าเราจะเห็น ทิศทาง ทิศทางนี้ไม่ได้แปลว่าจะสงบทันที แต่เราจะเห็นแล้วว่าหนึ่งทรัมป์มีทางออกอะไรบ้าง เพราะว่าทางรัสเซียมาและโฆษก ของรัฐบาลรัสเซียเพสคอฟเนี่ยบอกเลย ข้อเสนอจากทีมของทรัมป์ ที่บอกว่าจะเลื่อนการที่ยูเครนจะสมัครเป็นสมาชิกนาโต้ไป ยี่สิบ ปีนั้นเรายอมรับไม่ได้ เพราะว่าเงื่อนไขของรัสเซียคือต้องไม่มีเลย ยูเครนต้องเลิกคิดเรื่องจะไปเป็นสมาชิกนาโต้ฉะนั้นถ้าหากทางทรัมป์พยายามจะต่อรองด้วยการบอกว่าโอเคโอเคตอนนี้ยังไม่เป็นสมาชิกนาโต้แต่ให้เขาสัก สิบยี่สิบ ปีนะ รัสเซียบอกข้อแรกนี้ก็รับไม่ได้แล้วดังนั้นมันการต่อรองจะหนักหน่วงและก็รุนแรงครับยังเรายังไม่สามารถบอกได้หรอกว่ามันจะไปในทิศทางไหนอย่างไร ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามเราจะติดตามเรื่องสงครามไม่ว่าที่ยูเครน หรือที่ ตะวันออกกลาง อย่างใกล้ชิดต่อไปว่ามันคืออะไรอย่างไรโอกาสเป็นอย่างไร สงครามตะวันออกกลางมันมีความหมายโยงกับเราเพราะว่าตัวประกันคนไทย ที่เรายังเชื่อว่ามีชีวิตอยู่หกคนนั้นเนี่ยยังอยู่ในการ กำกับสั่งการควบคุมตัวของฝ่ายฮามาสนะครับ ถึงวันนี้ยังไม่มีข่าวอะไรเลยว่าคนไทยเหล่านั้นชีวิตยังปลอดภัยดีมากน้อยแค่ไหนหรือไม่อย่างไร ติดตามกันครับขอบคุณทุกท่านที่ติดตามสวัสดีครับ โดยด่วนเลยนะครับไปกดติดตาม subscribe Suthichai Live ใน YouTube และกดแชร์กดไลค์อย่าลืมกด Super Sticker Super Chat ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามสร้างชุมชนทั้งหมดให้เป็นชุมชนใหญ่ที่สุดสมาชิกวันนี้หนึ่งล้านสี่แสนสองหมื่นแล้วครับเราให้ได้สองล้านในหกเดือนนะครับช่วยกันทุกท่านครับ